น้องเห็นปะแค่อาจารย์เขาจิ้มจุดตรงนี้แล้วเขาถาม เขาถามเลยสมมติเขามีจุดมาเลยเขามีจุดเบอร์สองปุ๊บนี่เฟสอะไร ใน choice เราอะเลยต้องรู้ทุกจุดพี่เลยบอกพี่ต้องสอนละเอียดมากเลยเพราะอาจารย์จะจิ้มได้ทุกจุดจุดไหนแล้วแต่ชอบเลยเออ ดังนั้นต่อมาเขาบอกว่าทิ้งไว้สิบกำลังสี่วิ สิบกำลังสี่น่ะอย่าคิดเยอะ เพราะว่าอะไรตรงนี้มันถึงมาหนึ่งวิมันไม่ถึงสิบกำลังสี่เนี่ยน้องเอาตรงนี้เลยเนี่ยสิบกำลังสี่เนี่ยเห็นไหม น้องก็บอกว่าอ่าได้ได้ทิ้ง นี่แหละน้องหุยน้องจำรูปได้ไหมจ๊ะ จำรูปได้ไหมใครจำได้นี่โอ้โหเอแล้ว นี่อะไร อันนี้อะไรก่อนอันนี้อะไรก่อน ข่าวเยอะข่าวเยอะอะไร เร็วน้องเขาให้รูปมานะมึง อะไรเร็วน้อง ขนานนี่ขนานขนานด้วยขนาน ขนานเลยเส้นขนานขาวเยอะด้วย เพอร์ไลหยาบเออ อีเนี่ยเพอร์ไลหยาบ เขียนสั้นๆพีหยาบ พีหยาบขาวเยอะอย่าลืมเนาะอย่าลืมนะจำไว้ขาวเยอะ มีเวลาจัดเรียงตัวขาวเลยเยอะ ถ้าดำเยอะเพอร์ไลละเอียด อ่ะดำเยอะเพอร์ไลละเอียดดำเยอะเพอร์ไลละเอียด นะครับอ่ะทีนี้มาดู เราจะมาดูนิดนึงอันนี้เป็นเป็นถนนเพอร์ไลท์อันนี้อันนี้คือถนนเพอร์ไลท์นะครับแรกสุดนะทุกอย่างเหมือนเดิมที่รักที่รักจะต้องทำแบบนี้ เริ่มจาก ติ่งตรงนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ ติ่งตรงนี้ครับลูก น้องเห็นไหมครับทุกอันมันเริ่มจากจุดยูตอยเห็นปะพี่ถึงบอกว่ายูตอยสำคัญมาก ยูตอยเท่าไหร่เนี่ยยูตอยอ่ะยูตอยเท่าไหร่จุดยูตอยทางบ้านจุดยูตอย เหลงจุดยูตอยขวัญจุดยูตอย ตื่นเต้นจังเลยกูไอขวัญจุดยูตอยเท่าไหร่ ไอเกมจุดยูตอยเท่าไหร่ เจ็ดอะไร เจ็ด เจ็ดสองเจ็ดอ่ามึงต้องจำให้ได้เนี่ยเจ็ดสองเจ็ด ใครที่หลุดหลุดนะมึงมาเรียนสดเดี๋ยวนี้เลยนะเจ็ดสองเจ็ด แล้วอันเนี้ย ก็ต้องเป็นเฟสออสถูกไหมเขาจะทำที่แปดร้อยเหมือนเดิมน้องเพราะฉะนั้นอะ concept คือน้องต้องทำจากออสแปดร้อยให้เป็นอะไร ให้เป็นโครงสร้างเพอร์ไลท์โครงสร้างเพอร์อะไรเพอร์ไลท์คืออะไร อันนี้ประมาณแปดร้อยโครงสร้างเพอร์ไลท์คืออะไร น้องต้องรู้ทฤษฎีด้วยโครงสร้างเพอร์ไลท์มันคืออัลฟาบวก เอส อี สาม ซี ที่เป็นขนานย้ำขนานนี่นี่นี่ อันนี้เรียกขนานอืมนะครับขนานขนานอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนานนะครับแต่ถ้าน้องจะได้เพอร์ไลท์น้องต้องคุมเซตนี้น้องเห็น area นี้ไหมเขาเซตมาให้แล้ว โจทย์จะให้มาถ้าโจทย์อย่างร้ายก็คือแม่งไม่บอกอะไรมันเลยแล้วน้องต้องกะเอาเองด้วย โจทย์อย่างร้ายๆก็คือน้องจะต้องจำอุณหภูมิแก๊งนี้เอาเองเห็นปะ เนี่ยคือแก๊งถนนเพอร์ไลท์เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องท่องเข้าไปก่อนกันโจทย์มันกวนตีนแล้วตรงเนี้ยตัดแถวแถวห้าห้าศูนย์ไปเลย น้องตัดห้าห้าศูนย์ไปเลยกลมๆกะเอาคร่าวๆเพราะฉะนั้นอ่ะจะเกิดเพอร์ไลท์ได้อ่ะมันจะอยู่ใน range ที่เป็นแถวแถวห้าร้อยห้าสิบ up นะครับห้าร้อยห้าสิบขึ้นไปห้าร้อยห้าสิบ up ไปจนถึงตำแหน่งเจ็ดสองเจ็ดหรือจนถึงแปดร้อยเลยก็ได้นะครับแล้วมันซอยได้อีกน้องโดยปกติอ่ะถ้าเป็นเพอร์ไลท์หยาบอ่ะน้องสามารถซอยออกมาตรงนี้ได้ น้องจะต้องประมาณเอาอันนี้ก็จะประมาณหกร้อยห้าสิบ up ก็จะอยู่บนๆหน่อย อ่าแต่ถ้าเพอร์ละเอียดก็ตีเอาคร่าวๆประมาณคร่าวๆเป็นห้าร้อยห้าสิบ up นะครับห้าร้อยห้าสิบ up โดยประมาณนะครับห้าร้อยห้าสิบ up โดยประมาณ อ่ะ ตัวนี้นะครับอันนี้เนาะ อ่ะตัวนี้นะ อย่าลืมนะครับขนาดนะครับอ่ะคราวนี้ต่อไป อันนี้หกร้อยห้าสิบถึงไหนที่รักหกร้อยห้าสิบน้องก็ตีไปแถวแถวแปดร้อย ถึงแปดร้อยจริงๆมันเกินเส้นไปหน่อยไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรกลมๆอันนี้ก็ต้องห้าร้อยห้าสิบจนแถวแถวหกร้อยห้าสิบโดยประมาณนะครับน้องก็จะได้แก๊งคุณถนนเพอร์ไลท์นะครับอันนี้คือตัวอย่างถนนเพอร์ไลท์ทีเนี้ยพี่จะสอนละเอียดมากเลยนะน้องดูนะ พี่จะสอนวิธีลาก แต่น้องไม่ต้องลากเองในความเป็นจริงคือข้อสอบลากมาให้น้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องจดตามพี่นะ ดูนะครับ ข้อสอบออกยังไงน้องจดโจทย์เลยครับโจทย์มันจะมาอย่างนี้ครับน้องเนี่ยโจทย์มันก็จะแบบนี้โจทย์ก็จะแบบว่าเอ้ยอยากได้เพอร์ไลท์ โจทย์โจทย์จะถามนี้เลยอยากได้เพอร์ไลท์หยาบเอาเส้นไหน เนี่ยโจทย์จะถามนี้ครับอยากได้เพอร์ไลท์หยาบ อ่าโจทย์บอกอยากได้เพอร์ไลท์หยาบ อย่างเงี้ยเอาเส้นไหนโดยประมาณอยากได้เพอร์ไลท์หยาบจะต้องใช้เส้นไหน โจทย์จะลากมาให้นะครับจะต้องใช้เส้นไหนโจทย์จะลากมาให้ confirm ว่าโจทย์ลากมาให้ย้ำนะครับว่าโจทย์ลากมาให้ทีนี้การที่โจทย์ลากมาให้อ่ะ พี่ก็จะลากให้น้องดูแต่น้องต้องจดตามพี่นะครับดูนะครับ อุ๊ย ลบก่อน เดี๋ยวเราจะเตรียมคำตอบน้องจดโจทย์ให้เสร็จนะครับแล้วน้องลากพี่จะลากให้ดูก่อน step แรก พี่จะให้ให้สัก สามเส้นพออ่ะ อ่ะตอนเนี้ย เชิบ อ่ะอันนี้นะพี่ให้เลยเส้น A อ่าต่อไปคุณพี่ให้ตรงนี้แล้วกันนี่ อืม อ่าเส้น B อ่ะ ต่อไปอ่ะ อ่ะคุณให้พี่ให้ตรงนี้อ่ะอ่ะให้สามช้อยเส้นสี่ไหนลองเดาก่อน ไหนลองเดาสิอุ้ยให้อีกอีกเส้นหนึ่งแล้วกันลากแล้วสนุกดีอ่ะก็ให้อีกเส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่งอ่ะ อ่ะตรงนี้เลย อ่ะอันนี้อ่ะเส้นเส้น D อ่ะ น้องไม่ต้องจดก็ได้อันเนี้ยเดี๋ยวพี่จะแคปให้เส้นเนี่ย น้องตอบอย่างเดียวพอมึงไม่ต้องจดก็ได้เดี๋ยวอันเนี้ยกูแคปให้หมดเลยแต่มึงตอบกูให้ได้ก็พอว่า ว่าเอาเส้นไหน อ่าน้องไม่ต้องจดก็ได้พี่แคปให้หมดเลยอันเนี้ยไอ้ลากๆเนี่ยเดี๋ยวพี่แคปให้หมดเลยแต่พี่ต้องการให้น้องตอบทุกคนว่าเราจะเอาเส้นไหนเพราะข้อสอบมันถามแบบนี้โอเคไหม ข้อสอบเนี่ยมันจะถามว่าเอ้ยอยากได้เพอร์ไลท์หยาบเอาเส้นไหนโครงสร้างไหนจะได้เพอร์ไลท์หยาบเส้นไหนจะได้เพอร์ไลท์หยาบให้เวลาคิดเอาเส้นไหนดีนะทางบ้านเอาเส้นไหนเลยอะเนทเอาเส้นไหน เกมเอาเส้นไหนขวัญเอาเส้นไหนเหลงเอาเส้นไหน อุ้ยใช่เดี๋ยวเอาเออแป๊บหนึ่งนะเอาเข้ากลุ่มเอาเข้ากลุ่มผู้สมัครแล้วก่อน เดี๋ยวทีละเรื่องเดี๋ยวเอาเอาเอาเข้ากลุ่มก่อน หยาบเพอร์ไลหยาบมึงจะเอาเพอร์ไลหยาบ มึงจะเอาเพอร์ไลหยาบ เดี๋ยวเอาเอาเข้ากลุ่มก่อนรอแป๊บหนึ่ง